รอบนี้คุ้มเลยครับ สลิดเต็มเลย แต่เรา สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็ วันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เห็นฝนมันลงเม็ดมาก็เลยหิ้ว ตะกร้าไม้ไผ่ ที่ได้มาจากงาน สอยดาวที่ สกลนครเนาะ ได้พอดีเลยมาเก็บพริกนะครับพริกก็เยอะๆตอนนี้เห็นฝนมันปล่อยๆพอมาถึงที่นี่ก็กลายเป็นแดด มาเดี๋ยวลุยเก็บพริกก่อนเดี๋ยวจะหาปลาหาอะไรต่อหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันครับตอนนี้ต้องลุยเก็บพริกก่อน ครับมีชีวิต ชาวสวนนะ พริกไม่มีออเดอร์เลยนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ไปผูก อะไรนะ ตลาดอะไรกับใครนะครับ ก็ เก็บได้ก็ถ้ามี คนซื้อก็ขายถ้าไม่มีก็ ทำพริกแห้งไว้นะ เก็บพริกแห้งอะไรครับเก็บได้หลายปีนะครับนี่ โอ้ยลวก คือมันแรง มันก็ทำให้พริก สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับก็เก็บรวมกันไปนะแต่ว่า โดยรวมก็ โอเคอยู่นะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเม็ดสวยๆนะ ติดไม่ยาก ยากกับร้อนนี่แหละ <laughs> พริกนี่ที่จริงถ้า มันมีแดด มีน้ำดีๆนะครับ มีปุ๋ยดีๆที่ผมได้ ถ้าบำรุงดีนะ มันก็จะ ต้นสูงถึงเอวเลยนะ เนี่ย มันแรงน้ำด้วยนะครับตอนนี้เพิ่งได้ฝนมากำลังฟื้นกันเต็มเลย ก็นึกว่าตายไปแล้ว ส่วนบวบนี่ไม่ต้องลุ้น ปล่อยตามธรรมชาติครับบวบ ก็เก็บพริกก่อนครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเก็บได้เท่าไหร่เนาะ โอ้ เริ่มแรกก็เหงื่อท่วมเลย นะ ตะกร้าใหม่ตะกร้าใหม่ลุยครับลุย เก็บได้แถวเดียวนะครับ ไม่ไหว แถวเดียวก็เยอะแล้วนะเนี่ยดูดิ เป็ด กิโลกว่าแล้วมั้งเนี่ย2 กิโลแล้วมั้ง มีกี่แดดพอเราเข้าร่ม แดดก็มาบดแล้วแปลก ร้อนมากครับพักก่อน โหดูบรรยากาศครับตอนเที่ยงแล้วเนี่ย โอ้ยฟ้าแรงมากเดี๋ยว ค่อยเก็บดีกว่าพริกนะครับเดี๋ยวต้องหลบฝนต่อหลบฟ้าฝนก่อนดูมืดตึ๊บไปหมดเลย บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ มาแน่ครับตอนนี้ฟ้าฝนแรงเลย ฟ้าร้องแรงนะครับ น่าจะมาแรง กลับไปเปลี่ยนชุดนะครับ <coughs> ตกปลาไม่ได้เรื่องเลยเนาะ วันนี้ก็ ทอดแหเลย ปลาสลิดหายาก ถ้าผมจะทอดลากก่อนเนาะถ้ามันได้ ปลาใหญ่อยู่ในแหต้องลงงมนะเพราะว่า แหนี่มันไม่ติดเนาะถ้ามันตัวใหญ่ๆนะแต่ถ้าเป็น ปลากระดีก็จะ ปล่อยไปพอดีผมอยากได้ปลาสลิดนะครับเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยว ไปลุยกัน ตรงนู้นเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองจอบบอลด้วย ปลากระดีออกยาก <laughs> เยอะ ปลานิลมันอยู่กันเป็นฝูงเป็นฝูงผมไม่อยากทอดโอ้โหตัวนี้ครับตัวนี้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  เลนถือขาเลยเลน เดี๋ยวหามุมกล้องก่อน แวบเนี่ย ไม่แน่ใจนะปลาจะได้ จะทันมันไหมไม่คิดตัวใหญ่นะครับ ถ้ามันตุ๊บปุ๊บ ต้องลงเลย ใส่ปลากระดีครับเต็ม ว่าแล้วกระดีเต็ม โอ้โห กระดีเป็นร้อยครับ ดูดิ โอ้ดู ไม่อยากได้ครับกระดี ดีเยอะมาก เอาปลากระดีออกก่อนครับเยอะเยอะเยอะเหลือเกินเดี๋ยวไม่มีเวลาทำเพราะปลากระดีมัน ทำนานครับเนาะ กว่าจะหมด ปลากว่าจะหมดขี้เลนอีกอ่ะ ฝั่งนี้มาทอดซุมนะครับทอดซุม ซุมนี่ปลาสลิดยังไงมันต้องได้ โอ้มีแต่เลนครับแต่หญ้านะ เดี๋ยวทอดซุมแถวนี้ โอ้ยปลาติดไม่หมดเลย นู่นไปออกแถวนู่น นี่ไง เป็นร้อยอะครับ ดูดิ โอ้โห เต็มแหอายะเลย ปลาสลิดมีไหม โอ้รอบนี้เจ๋งครับได้ปลา ดุกด้วยนะนี่ตัวเริ่มเลยปลาดุก ปลาดุกตัวเริ่มแหละดูดิ นี่ นี่กระดีเยอะมาก เนี่ยกระดีแล้วกระดีแล้วครับ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ออกไปแล้วมั้ง
เต็งเลยคมไม่รู้คกเกิดอีกแก เต็มหมดเลยเดี๋ยวก็ตักน้ำไม่ได้อีกแม่ง
ไม่ได้ครับเดี๋ยวนู่น เป้าหมายใหม่เดี๋ยวขอทำแหครับ ตรงนี้ไม่เคยทอดนะเพราะหญ้าใบไม้มันเยอะ ก็ขอสัก ทีเหอะเพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดูปลาหมอ เทียบเลย ลองเสียงดูครับ โอ้ หา ได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ปลาก็ดีปลา เพียบเลยนะรอยขาวเลย
เป็นร้อยก็มั้ง โอ้โห โอ้ปลาสลิดเต็มเลย โอ้ โอ้ยเป็นร้อย ทั้งไม้ทั้งปลาเลย ปลาสลิด สลิดหลายตัวเลย ว่าจะให้ปุ๋ยพริกกูลืมเลยเนี่ย สลิด สลิดเยอะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ รอบนี้คุ้มเลยครับ สลิดเต็มเลย แต่เราจะปล่อยตัวเล็กๆไปฮะ ว่าไงนะพี่ โอ้นกกวักเครื่องมาก ปล่อย โอ้โห ถ้าน้ำมานี่ปลาสลิดเพียบนะเนี่ยดู ตัวเล็กๆปล่อย อุ้ย โอเคครับ ดูเดี๋ยวผมจะคัดไซส์ก่อน เนี่ยปล่อย คงจะเหลืออยู่ 5-6 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตัวเล็กไปเยอะเนาะปลาสลิด เขียวปลาดุก โอ้ ได้เป็น10 กว่าตัวเลยนะเนี่ย ปล่อย ก็แค่พอกินครับ 7-8 ตัวก็ได้นี่ ไซส์ประมาณเนี้ย 7-8 ตัวพอเนาะ ได้ปลาดุกด้วย แต่ปลาดุกผมไม่กินนะ จะทอดอีกสักทีนึงพอละ คุ้มละก็ แค่นี้นะครับ วันนี้ก็ ภารกิจก็เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับทอดแหได้ปลาไปกินแล้วนะครับ ปลาดุกสลิด 7-8 ตัวเลยนะ เดี๋ยวทำตากแห้งที่บ้านเมื่อวานก็ยังมีอยู่เลยยังไม่ได้ ตากแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวเพราะวันนี้ฝนตกนะ วันนี้ก็ จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับแล้วยังไง มาเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคืนนี้ไม่แน่ ผมอาจจะออกมาจากเมจินูนแล้วยังไงเดี๋ยว จะมา ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณมากที่ ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามารับชมของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ